วิธีอุปสมบทแบบเอสาหัง กราบลงด้วยเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง เอสาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละเภยยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะวินะเย ปัพพัชชัง ละเภยยัง อุปะสัมปะทัง ทุติยัมปาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละเภยยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะวินะเย ปัพพัชชัง ละเภยยัง อุปะสัมปะทัง ตะติยัมปาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละเภยยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะวินะเย ปัพพัชชัง ละเภยยัง อุปะสัมปะทัง อะหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัตถานิ คะเหตวา ปัพพาเชถะ มัง ภันเต อานุกัมปังอุปทายะ ทุติยัมปิ อะหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัตถานิ คะเหตวา ปัพพาเชถะ มัง ภันเต อานุกัมปังอุปาทายะ ตาติยัมปิ อะหัง ภันเต ปัพพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัตถานิ คะเหตวา ปัพพาเชถะ มัง ภันเต อานุกัมปังอุปาทายะ เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา อะหัง ภันเต สรณสีลัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อะหัง ภันเต สรณสีลัง ยาจามิ ตติยัมปิ อะหัง ภันเต สรณสีลัง ยาจามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อามะ ภันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อามะภันเต ปานาติปาตาเวระมณี อหินนาทานาเวระมณี อบาระหะมจาริยาเวระมณี มุสาวาดาเวระมณี สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี วิการโภชนาเวระมณี นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวระมณี มาลาคันทวิเลปานะธารณมันธนะ วิภูสานฐานาเวระมณี อุจจาสยนมหาสยนาเวระมณี ชาตารูปะชาตะปฏิฆหนาเวระมณี อิมานิทัสสสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 อะหัง ภันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอะหัง ภันเต นิสยังยาจามิ ตาติยัมปิอะหัง ภันเต นิสยังยาจามิ อุปชาโยเม ภันเตโหหิ อุปชาโยเม ภันเตโหหิ อุปชาโยเม ภันเตโหหิ สาธุ ภันเต สาธุ ภันเต สาธุ ภันเต อสตเคธานิเทโล ไมหังพาโล อหัมปิเทระสะพาโล อสตเคธานิเทโล ไมหังพาโล อหัมปิเทระสะพาโล อสตเคธานิเทโล ไมหังพาโล อหัมปิเทระสะพาโล ระดับต่อไป กรรมวาจาจารย์จะถามบาสังฆาติจีวรและสบง ให้รับว่าอามะภันเตสี่หน อามะภันเต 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 ต่อไปให้ รับนัตถิภันเต 5 อามะภันเต 8 นัตถิภันเต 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 อามะภันเต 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 ตอบ อะหัง ภันเต อาทิปัญโยนามะ อุปชาโยเมภันเต อายัสสมาสุธิโรนามะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังภันเต สังโฆอานุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังภันเต สังโฆอานุกัมปังอุปาทายะ ตาติยัมปิภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังภันเต สังโฆอานุกัมปังอุปาทายะ ในระดับนั้นพระอุปัชฌาย์กล่าว พระเดียง ส่งแล้วพระอาจารย์คู่สวด สวดสมมติตนถามอันตรายิกธรรม อุปสัมปทาเปขะพึงรับว่านัตถิภันเต5 หน อามะภันเต8 หน บอกชื่อตนและชื่อพระอุปัชฌาย์ รวม2 หน แต่นั้นพึ่งนั่ง ฟังท่านสวดกรรมวาจาอุปสมบท ไปจนจบ ขันจบแล้ว ท่านเอาบาตรออกจากตัว แล้วพึ่งกราบลง3 ครั้ง นั่งพับ เพียบประนมมือ พังพระอุปัชฌาย์ บอกอนุศาสตร์ไปจนจบแล้วรับว่าอามะภันเต แล้วกราบ3 ครั้ง ถวายไทยทาน กวนน้ำ พระสงฆ์ให้พร เป็นอันเสร็จพิธี ในการ อุปสมบทแบบเอสาหัง แต่ก่อนจะ บวชเราก็มีการ เรียน ขานาค ให้ได้เสียก่อน เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลต่อเราเอง ถ้าใครมีศรัทธาจะบวชแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ซักซ้อมให้ดี ท่าทีให้สง่า วาจาให้ไพเราะ ให้ได้อักขระได้อรรถรสในการบวชของเราจึงมีความปลื้มปิติยินดีในการบวช ถึงเราจะบวชไม่มากก็ตาม ถึงจะบวชมากหรือน้อยก็ตาม เราก็ต้องตั้งใจสวด เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เอวัง